ขอโทษด้วยนะฮะวันนี้ผมมากับคู่ผมครับ
ไม่มาคนเดียวค่ะ
พี่อะไม่ใช่อะไรหรอกตอนแรกตอนแรกนะ
ถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
พี่นึกว่าน้องเพชรเนี่ยจะเป็นที่สุดของฮั่น มาตั้งแต่แปดโมง
ทำไมฮะ มาตั้งแต่แปดโมง
แก รู้ไหมว่าแก๊งนี้เขาตะกายประตูนะคะ
ค่ะ อุ้ยตาย
เปิดเดี๋ยวนี้ฉันจะไปจองที่ แต่ที่ไหนได
โอ้ยแก๊งนี้เขาแน่นอนอยู่แล้วค่ะจริง
้แต่ที่ไหนได้อยากได้กี่ครั้งอ้าปากหวอเลย โอ้น่ากลัวมาก โอ้อ่ะก็สิบปรบมือให้นะคะแกนกับฮั่นอีกรอบหนึ่งเก่งมาก
ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
อ่ะ
ขอบคุณครับผม
ยังไม่ให้ไปยังไม่ให้ไปเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันนิดนึง
ะ
วันนี้ก็มางาน Denim Street เห็นทั้งสองคนบอกว่าใส่อะไรแบบยีนยีนชอบใส่กางเกงยีนไหมคะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าแกรนด์ก็มีแบบยีนเยอะมากนะคะที่บ้าน
อ่าพี่เลยไม่เลือกยืนข้างแกรนนะคนอะไรสวยขนาดนี้
โอ้ยไม่หรอกค่ะก็จริงๆต้องบอกว่าเออเป็นคนชอบใส่ยีนนะคะเพราะว่าเป็นคนแต่งตัวเป็นแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตทะมัดทะแมงอยู่แล้ว
อ่า อ่าดูเป็นผู้หญิงลุยๆนั่นเองแล้วชอบใส่แบบว่าเป็นรูปแบบทรงแบบไหนคะ
อะไรทำนองนั้นค่ะ จริงๆชอบชอบเสื้อกั๊กยีนค่ะเวลาเห็นเสื้อกั๊กยีนจะรู้สึกแบบ
อืม
เออใส่แล้วเวลามันเข้ากับคอนเซปต์ในของอัลบั้มนี้ด้วยอะไรหลายอย่างค่ะหลายๆแบบใช่ค่ะ
ดูเท่ดูเปรี้ยว เข้ากับละครเธอด้วย
อ่า
<laughs> อ่า สุลา
ครับผม
เออ มียังไม่แปลกใจนะว่าทำไมผู้ชายคนนี้นะ
อย่าอย่าเรียก อย่าเรียกผมว่าสุดหล่อเลยฮะ
ทำไมละตัว
รักผมไหมฮะ ถ้าเขารักผมแสดงว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้รักผมที่หน้าตาครับ
โอ้ย ทำไมล่ะ
จิตใจฮะจิตใจ
ท่านท่านเป็นคนของประชาชนจริงๆนะคะเขาเป็นคนของประชาชนจริงๆขนาดนะคะวัยรุ่นที่สุดงานนี้ ท่านยังโผกอดได้เต็มที่ด้วยนะคะ
ครับผม
<laughs> อ่ะคุยกับท่านบ้างเรื่องกางเกงยีนอ๋อผู้ชายคนนี้ไม่ต้องพูดถึงชอบไหมคะ
ครับ เออชอบครับผมกางเกงยีน
ชอบชอบใส่ทรงแบบไหนเอ่ยอย่าบอกนะก็บอกว่าไม่เชื่อ
ฮะ คงอะไรฮะ
อะไรนะ
ไม่มีไม่มีเวลาเราเดินเข้าไปซื้อกางเกงยีนคงไม่มีเขียนว่าฟิตเปรี้ยนะฮะ
อะไรเปีย เออ
กรุณาใช้คำให้ถูกนะฮะผมเอ่อจะเรียกอะไรนะฮะ คาเดฟไม่ใช่ครับต้อง super slim fit ฮะ
อ๋อ รู้หมดแบบประเภทใส่แล้วรู้หมดว่าอะไร เล็กหรือใหญ่ อะไรอย่างนี้อ่า <laughs> เอาสิเขินเป็นด้วยนะปกติเห็นเลยแล้วคนนี้เขาเป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไรอะคะ
ครับผม คนไหนฮะ
คนนี้ฮะ
เออ
สามสิบกว่ากว่า
แฟนผมทั้งนั้นครับ
ถ้าอยากได้แค่แหวนเพชรเนี่ยมาหาเจ ได้ทั้งต้มหูเพชรสร้อยเพชรและแหวนเพชรมากกว่านั้นแน่นอน
อ๋อ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
โอเคช่วงนี้เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์ค่ะเดี๋ยวจะมีคนขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะคะอ่ะเรียนเชิญเลยค่ะนะคะมากอดให้เต็มที่เลยนะคะแกนกับฮั่นนั่นเอง ว้าว อ่ะเต็มที่เลยเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ เนื่องด้วยเราสแกนมาแล้วว่าเขาเป็นคนที่สวยที่สุดในงานนี้ เราเลยเลือกเธอขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ เดอเดอเต็มที่อ่ะผู้ชายก็อ่า ดูสิแกนก็ยังสงวนตัว โอเค
โอ้
โอ้โห คุ้มค่านะคะ อ่ะโอเคค่ะก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้ฝากผลงานนิดนึงเริ่มที่น้องแกนก่อนเลยค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากอัลบั้มเราสองคนเนาะ
ใช่ฮะ
Live to Dance นะคะก็วางแผงไป
ค่ะ
วางแผนไม่นานแล้วนะฮะก็
เอ่อนับกำลังนับอยู่ว่ากี่เดือนนะแต่ว่าไม่เป็นไรยังหาซื้อกันได้
อ่า
ใช่ครับผม
อยู่จริงๆ
จริงๆอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าขายหมดแล้ว
ขายดีมาก
โดนเหมาโดนเหมาโดนเหมาเนี่ยแก๊งนี้เหมาหมดอ่
ครับก็
อ่า
า
เอ่อน้องแกรนมีอะไรครับผมก็
อ่าละครนะคะหัวใจเรือพ่วงนะคะ on air วันที่ห้ามิถุนายนมิถุนายนนี้นะคะวันพุธนี้นะคะก็ทางช่องห้านะคะยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ค่ะ อ่ะ ติดตามชมนี
ใช่เพราะว่าแกรนเล่นเป็นตัว่ร้ายครั้งแรกด้วยชื่อทักษะออน
โอ้
ใช่
ขอให้มีครั้งต่อไปค่ะ
ก็ผมก็ขอฝากด้วยนะครับกับละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงฮะ ก็จะเป็นคนดูอยู่หน้าทีวี ก็ดูเหมือนกันนะช่วยก็เรียกว่าสนับสนุนผลงานน้องครับผมก็แล้วก็ไม่แน่อีกของผมอีกไม่นานนี้อาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างนะจ๊ะ
ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ กำกวมทุกเรื่องเลยอ่ะจริงๆอ่ะอ่ะติดตามผลงานนะคะแกนกับฮั่นได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองคนด้วย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้กลับไปพักผ่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ